ถ้าผมบอกคุณว่าจิตสำนึกของคุณไม่ได้อยู่แค่ในสมอง แต่เชื่อมต่อกับทุกสิ่งในจักรวาล คุณจะเชื่อไหม ยุคนี้คือยุคที่วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณมาบรรจบกัน ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าควอนตัมจิตวิญญาณ เราจะมาสำรวจกันว่าหลักการทางฟิสิกส์ที่เล็กที่สุด จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวคุณได้อย่างไร หัวใจของฟิสิกส์ควอนตัมคือหลักการที่ว่าผู้สังเกตมีผลต่อผลลัพธ์ The Observer Effect อนุภาคเล็กๆ จะคงอยู่ในสถานะของความเป็นไปได้ทั้งหมด หรือ Wave of Possibilities จนกว่าจะมีผู้สังเกตการณ์มาโฟกัสที่มัน เมื่อนั้นคลื่นก็จะสลายหรือ collapse กลายเป็นความจริงเดียวที่เรามองเห็น นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่า จิตสำนึกของเรามีพลังในการสร้างความจริง แล้วเราจะใช้จิตสำนึกควอนตัมเพื่อดึงดูดความสำเร็จได้อย่างไร 1. ตั้งเจตนาให้ชัดเจน Define your reality จงกำหนดความสำเร็จที่คุณต้องการให้ชัดเจนที่สุด เปรียบเสมือนการเลือกอนุภาคที่คุณต้องการให้ปรากฏ อย่าปล่อยให้ความปรารถนาของคุณอยู่ในสถานะคลื่นที่เลือนลาง 2. เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ตื่นรู้ Be the conscious observer ฝึกฝนการใช้สมาธิและการจินตภาพหรือ visualization เพื่อสังเกตความจริงที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นซ้ำๆในใจของคุณ การโฟกัสที่สภาวะที่คุณต้องการจะเป็น จะเป็นการส่งสัญญาณควอนตัมที่ทรงพลังออกไปในจักรวาล 3. ใช้หลักการเชื่อมโยง Embrace Entanglement ฟิสิกส์ควอนตัมบอกเราว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้แยกจากเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนโลกภายในของคุณ ความคิด ความรู้สึก โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงใช้ชีวิตราวกับว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน Mindset แบบนี้จะช่วยให้คุณดึงดูดโอกาสและผู้คนที่สอดคล้องกับความจริงใหม่ที่คุณได้เลือกไว้ จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา จงใช้พลังจิตสำนึกควอนตัมของคุณ เพื่อสลายคลื่นแห่งความเป็นไปได้ ให้กลายเป็นความสำเร็จที่คุณปรารถนา หากคุณพร้อมที่จะเป็นผู้สร้างความจริงแล้ว ลองคอมเมนต์ว่า ฉันคือผู้สร้างให้เราทราบหน่อยนะครับ และถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการปลดล็อกพลังจิตวิญญาณและวิทยาศาสตร์ เพื่อความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต เรามีทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวให้คุณได้รับฟังมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ